สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้อาเล็กเล็กฟาร์มออร์แกนิกนะครับ พามาดู เห็นไหมเอ่ย แหนแดงของเรานะครับนะชม นี่ <laughs> ไม่ได้มาหลายวันครับมัวแต่ไปงานกาชาดนะครับ ไปออกร้านขายของ นี่ดูซะก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง เต็มบ่อกันเลยทีเดียวนะครับแหนแดงแล้วด้วยเพราะโดนแดดนะครับ แดงทั้งสองฝั่งนี่ตักไปใช้แล้วนะครับ ดูรากดูรากเขาสักวันนี่ นี่เห็นไหม พร้อมที่จะเอาไปขึ้น สวนผักของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ปลูกเองขายเองนะครับปลอดภัย 100% กินเองด้วยนะครับผมเพราะผมเป็นคนกินผัก กดติดตามให้กับอเล็กฟาร์มด้วยนะครับ ว่างๆแวะมาเยี่ยมกันครับ